ไป เดี๋ยวเราไป test ไมค์กันดีกว่า เพิ่งได้ไมค์มาเลย test ไมค์ test ไมค์ test ไมค์นี่ต้องปรับโหมดเป็น A เลยวะ <laughs> ต้องปรับเป็นโหมด A เลยมั้งเนี่ย โอ้ตอนเย็นๆรถติดด้วยไง โอเคครับ เดี๋ยว test ให้แป๊บหนึ่งแล้วกัน ไฟเลี้ยวไม่เปิดละพี่ ได้ยินปะ ตอนนี้ได้ยินเสียงพูดอยู่ปะ ได้ยินเสียงพูดไหมไม่แน่ใจเลย วู้ <laughs> เดี๋ยววนอีกรอบนึง วู้ เอาเรื่องว่ะ โหมดเอแม่งโคตรดึงเลย FI ขึ้นเลยแม่งเอ้ย เปิดแรงมาหน่อย เปิดไฟ ยูเทิร์น ยูเทิร์น ไอ้ย่ารถตำรวจ แม่งเพิ่งโดนเล่นมาเมื่อกี้เลย เดี๋ยวไปวนแล้วกลับข้างหลังแล้วกัน ไปแล้วตำรวจไปแล้ว ดักข้างหน้าไหม ไปดักข้างหน้าไหมน่ะวนไปเจอไหมเนี่ย เดี๋ยวเข้าเกียร์ว่างก่อน เมื่อย ตำรวจไปแล้วลาว ซิ่งไม่ได้นี่ ซิ่งไม่ได้นี่ บางขุนนนท์ สน.บางขุนนนท์ก็ข้างหลัง ไป โห ดังตลอดเลยดังตลอดเลย คลิกชิประเบิดดังตลอดดังตลอด Hello my friend Woo! ก็ยังดีนะเปิดไฟเลี้ยวอ่ะก็ยังดี เดี๋ยวขอวนเข้าข้างหลังนี่เลยแล้วกัน FI ขึ้นเลยวะ